ค่ะวันนี้ก็กลับมาที่ทำงานนะคะทำงานเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ทำงานเอสิบเจ็ดโมงออก ยี่สิบสองนาฬิกาหรือว่าสี่ทุ่มนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านไปดูนะคะว่า อะไรที่ต้องเจอเวลาที่เราทำงานที่แคมปิ้งนะคะ แล้วเราจะจัดการกับปัญหาแบบนี้ยังไงนะคะ หรือว่าเหตุการณ์ปกติที่เราต้องพบเจออยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนะคะ ความสกปรกหรือแม้กระทั่งว่าขยะนะคะ ในห้องน้ำห้องครัวหรือว่าแม้กระทั่งบริเวณด้านนอกนะคะ เดี๋ยวไงจะพาทุกท่านไปดูค่ะ มาด้วยกันเลยค่ะ ถือว่าเป็นการ แลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานในต่างแดนนะคะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะนี่คือความมักง่ายของลูกค้านะคะ บางครั้งที่เขามาอยู่ในแคมปิ้งอย่างนี้นะใช่ไหมคะ บางคนเขาก็จะดื่มหรือว่ามีการฉลองกันในโอกาสพิเศษอย่างนี้นะคะ ลูกค้าก็จะไม่เอาขวดไปทิ้งในบริเวณที่เราจัดไว้ให้นะคะ ด้วยความมักง่ายของเขานะคะ ก็จะ ตั้งขวดไว้อย่างนี้นะคะ ซึ่งไม่ใช่ที่ที่เขาต้องทำนะคะ ถ้าเกิดว่าเหมียวมาเจอหรือว่าเห็นในขณะที่เขามาตั้งนะคะเหมียวจะทำงานถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปปรับ ได้นะคะ คือถือว่าหรือไม่ก็คงจะว่ากล่าวตักเตือนกันนะคะ นี่นะคะยิ่งช่วงไหนที่ ทำไม่ทันนะคะทำความสะอาดไม่ทันนะคะ กระดาษก็จะหมดนะคะ อย่างรอบข้างแล้วก็สภาพก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ งานถ้าทำไม่ทันนะคะ โอ้ยท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ ใกล้จะเลิกงานแล้วค่ะ ก็เลยเดินออกมาเก็บของออกจากรถนะคะ โอ้ได้จังหวะเห็นฟ้า พระอาทิตย์กำลังตกดินพอดีค่ะ สวยมากๆเลย